จินก็ไม่ได้ว่าใครเขาก็พูดของเขาลอยๆเนอะ
แบกหน้าตัวเองไปนั่งตรงนั้น เพื่อตอบคำถามอะไรแบบนี้ได้ยังไงวะขย่มกันบนรถอะแล้วมันไม่ใช่คนธรรมดา
พี่จีเบบีอยู่ไหนคะ อยู่ในท้องหมามีอ๋อ
จัดอันดับข่าวร้อนประจำสัปดาห์นี้กับข่าวห้ามพลาดเช่นเคย มีทั้งเรื่องสุดแฮปปี้และเรื่องที่ต้องฟาดกันชุดใหญ่ ไปเริ่มที่อันดับ 5 สมการรอคอยของแฟนๆคู่รักเรื่องราวดีๆ พี่สารวัตรหมีและแพนเค้กเขมนิจแล้วที่ออกมาประกาศข่าวเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์หลังคบหามานานถึง 10 ปี และควงคู่เรียนจบด็อกเตอร์พร้อมกัน ได้ฤกษ์ดี 10 มิถุนายนนี้ โดยจะจัดเป็นพิธีเล็กๆ อบอุ่นภายในครอบครัว และแขกผู้ใหญ่ที่เคารพ จากนั้นอีกประมาณ 1 เดือนก็จะมีงานเลี้ยงฉลอง อ้าว ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ
ตุ๊กตาหมี2ตัวนะคะ ก็วันนี้เลยได้มา confirm กันนะคะ ว่าเราสองคนกำลังจะมีเรื่องราวดีๆค่ะ ก็จะเป็นช่วง 10 มิถุนายนนะคะ ที่จะเป็นแบบ ในครอบครัวกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับ 4 นี่ก็ข่าวดีเหมือนกันเมื่อออยอติพรภรรยาคนสวยของบีมกวีตั้งท้องลูกแฝดอีกคู่แล้ว หลังความน่ารักของน้องทีน้องพีวัย2 ขวบครึ่งกำลังขึ้นแท่นเป็นขวัญใจแฟนคลับตอนนี้ โดยทั้งคู่เปิดใจผ่านไลฟ์ที่เพิ่งออกมาบอกก็เพราะถือเคล็ดรอครบ 3 เดือนก่อน และท้องนี้หมามีออยก็แพ้หนักกว่าท้องแรกด้วย ส่วนเรื่องเพศยังขออุบไว้ก่อนค่ะ
แบบนี้คือแบบเป็นคนถือเคสไงว่าแบบ
คือเราก็ไม่เอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแบบให้ใครรู้ก่อนที่มันจะถึงกำหนดที่ควรรู้อะไรอย่างเงี้ย
คือรู้ให้น้อยที่สุด
แล้วคือพอท้องเนี้ยมันเป็นท้องสองใช่ไหมท้องมันก็คือจะใหญ่เร็วกว่าท้องแรกคือตอนนี้ออยน่าจะเท่ากับคนท้องประมาณสัก5 เดือน6 เดือนอะไรเงี้ยสำหรับคนว้ายสำหรับคนท้องธรรมชาติท้องเดี่ยวอะไรเงี้ยพี่จีเบบีอยู่ไหนคะ อยู่ในท้องหมามีอ๋อ
อันดับ 3 เรียกว่ามงลงปุ๊บก็งานเข้าปั๊บ อิงฟ้าวราหะเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ถูกแฉละเมิดสัญญาต้นสังกัดเก่าแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เซ็นไว้เมื่อเกือบ 10 ปีก่อน ห้ามรับงานใดๆในวงการจนกว่าจะได้รับอนุญาต โดยสัญญาระบุหมดอายุกันยายนปี 68 ทั้งยังจ่อดำเนินคดีผู้ละเมิดจนถึงที่สุด งานนี้อิงฟ้าไม่ทนยืนยันตนให้ทนายยื่นเรื่องขอยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าประกวด ที่ผ่านมาค่ายไม่เคยดูแลและไม่มีงานร้องเพลงหรือทำเพลงจริงจัง มีแต่ทำลง YouTube 2-3 เพลงเท่านั้น ต้องสู้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอด ด้านบอสณวัฒน์ลั่น พร้อมช่วยสะสางและอยากให้อีกฝ่ายออกมาเจอตัว อยากคุยแค่ในโซเชียล
เราก็พร้อมที่จะ defend อย่างถูกต้องตามกฎหมายพร้อมเสมอครับเขาพูดผ่านสื่อเราก็ยินดีที่จะพูดแต่เราอยากที่จะเจอแต่อยากให้ออกมาเจอกันดีกว่าที่มาโพสต์
อยากขอบคุณบอสค่ะที่อยู่เคียงข้างแล้วก็สู้หนูก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดมาก
ที่ช่วยเต็มที่ไม่ได้ในฐานะ Miss Grand Thailand นะเพราะผมเองเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครรังแกใครโดยปราศจากข้อเท็จจริง
อันดับ 2 กับข่าวฉาวงการสงฆ์ของอดีตพระกาโตะที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในสังคม แต่กลายเป็นว่ายังมีคนออกมาปกป้องพร้อมให้การสนับสนุนต่อและแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูป ขณะที่สีกาในข่าวนี้ก็ยังเตรียมมีผลงานในวงการบันเทิงอีกต่างหากจนทำให้นักร้องหนุ่มกอล์ฟพิชญะสุดทนออกมาทวงถามสังคมทำไมต้องยกย่องให้แสงกับคนแบบนี้ และนี่ไม่ใช่เคสแรกที่เกิดขึ้น วันเด็กยุคใหม่เข้าใจอะไรผิดเพี้ยน แม้ทำผิดยังกลายเป็นไอดอลมีคนจ้างงานได้อีก
การที่คุณมีข่าวแบบนี้ออกมา แล้วคุณพร้อมที่จะออกไปนั่งต่อหน้าประชาชนแบกหน้าตัวเองไปนั่งตรงนั้น เพื่อตอบคำถามอะไรแบบนี้ได้ยังไงวะขย่มกันบนรถอะแล้วมันไม่ใช่คนธรรมดา เป็นคนที่แบบต้องเป็นแบบอย่างในเรื่องศีลธรรมอะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องธรรมดาก่อนจะเดินเข้าไปขอถ่ายรูปกับเขาวิเคราะห์นิดนึงว่าแบบอยากให้ลูกหลานเติบโตมาแบบไหนเนี่ย
และอันดับหนึ่งในขณะที่กำลังจะมีพิธีฌาปนกิจแตงโมในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ และผลคดีจากอัยการยังไม่เสร็จสิ้น ก็มีเรื่องเดือดเพิ่มเข้ามา หลังแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในผู้ต้องหาคดีแตงโมแจ้งความหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจินธรรมวัฒนะที่เข้าไปคอมเมนต์หยาบคายใต้ภาพคู่แซนกระติก ที่ฝ่ายภรรยาเป็นคนรีโพสต์มา ลั่นมีสิทธิ์อะไรมาว่ากันแบบนี้ และเตรียมเรียกค่าเสียหายหลักล้านบาท
ส่วนตัวก็ไม่รู้จักค่ะ ไม่มีเหตุผลที่ต้องมาว่ากันเลยค่ะยังไม่เคยจะว่าอะไรเขาเลยค่ะ พฤติกรรมเขาดีงามเหมาะสมทุกอย่างแล้วเหรอ
ค่าเสียหายเท่าไหร่อะคะ
อ๋อหลักเจ็ดหลักแปดนะคะถ้ามันไปได้มันไม่ได้ถูกค่ะ
รู้สึกว่า
นะคะ
ไหมคะ78เนี่ยค่ะ
ก็
มันไม่ได้เป็นเรื่องคุ้มค่านะครับ
มันเป็นเรื่องของความสะใจมากกว่า
บรรเทาความเสียหาย
ฝั่งนั้นฟ้องมาฝั่งนี้ก็สู้กลับทันควัน พร้อมแต่งตั้งทนายตั้มษิทราว่าความแล้ว ตามมาด้วยการเปิดใจครั้งแรกของหนิงปณิตาในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าสามีแค่พูดลอยๆ ไม่ได้เจาะจงว่าใคร
จริงๆทัวร์ก็ลงอยู่แล้วเปล่าอะ
มีรถไปจอดหลายคันนะก่อนหน้านั้น
จริงๆว่าไม่เกี่ยวกับจินอะไม่ได้เกี่ยวกับจินสำหรับหนิงเองหนิงไม่ได้รู้สึกว่าเกี่ยวกับจิน แล้วจินก็ไม่ได้ว่าใครเขาก็พูดของเขาลอยๆเนอะ
โดยล่าสุดแซนได้พาพยานบุคคลเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อยืนยันว่า account IG นั้นเป็นของจินเพื่อไปประกอบสำนวนพิจารณา ทั้งนี้หากอีกฝ่ายมีการติดต่อขอโทษก็พร้อมจะไกล่เกลี่ยเพราะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าไม่ติดต่อกลับก็คงต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรี ขณะที่กระติกอิสริน อดีตผู้จัดการแตงโมก็ได้ยื่นฟ้องสสเต้มงคลกิจที่ศาลอาญามินบุรีในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเช่นกัน เพราะได้มีการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์คดีเสียชีวิตของแตงโม โดยระบุว่าคดีนี้ไม่ใช่ความประมาทแต่เป็นฆาตกรรมอำพราง ด้านสสเต้เองก็ไม่รอช้าฟ้องกลับทันทีฐานแจ้งความเท็จและเตรียมขอหมายศาลเพื่อขอหลักฐานที่สำคัญในคดี ที่จะพิสูจน์ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมอีกด้วย